มะเขือคือเก่า มะเขืออ่อนคือเก่า มะเขือคือเก่า มะเขืออ่อนคือเก่า รวมกันแล้วก็ใส่ข้าวคั่ว ใส่น้ำปลาแดกนัวๆใส่ผงนัว น่ากินไหมจะแซ่บเนาะ ซุปเห็ดมื้อนี้ซุปเห็ด มะเขือคือเก่า มะเขืออ่อนคือเก่า ผักคือเก่ามื้อนี้มีถั่ว มะเขือคือเก่า มะเขืออ่อนคือเก่า รวมกันแล้วก็ใส่ข้าวคั่ว ใส่น้ำปลาแดกนัวๆใส่ผงนัว น่ากินไหมจะแซ่บเนาะ ซุปเห็ดมื้อนี้ซุปเห็ด มื้อนี้บ่มีมะระ มะระขี้นกไม่มีวันนี้ ฝนตั้งท่าจะตกแต่ไม่ตกละ ซุปเห็ด ไอ้ซุปเห็ดจ้ะ ซุปเห็ด เห็ดฟางเขาเอาไปต้ม ต้มแล้วก็ไปหั่นให้เป็นชิ้นเล็กๆแล้วก็ไปปรุงเครื่องพริก รวมกันแล้วก็ใส่ข้าวคั่ว ใส่น้ำปลาแดกนัวๆใส่ผงนัว น่ากินไหมจะแซ่บเนาะ ซุปเห็ดมื้อนี้ซุปเห็ด โอเคค่ะขอบคุณนะคะบ๊ายบายค่ะขอบคุณที่รับชมนะคะ ผักคือเก่ามื้อนี้มีถั่ว แซ่บๆนำกันด้วยจ้า กินยั่วๆ แซ่บ ฝนตั้งท่าจะตกแต่ไม่ตกละ ขนมปัง แซ่บๆมีมะเขือแต่ถั่ว หวานหวาน แซ่บ ซุปเห็ดฟาง ป่นมะนาวข้าวคั่วไม่ใช่พริกป่น ก็จะเอาแบบ พริกสดนั่นแหละพริกสดหอมกระเทียมไปคั่ว คั่วให้หอมแล้วก็มาโขลก ถั่วหวานมากๆเลยอ่ะ มันสดอ่ะ ข้าวเหนียว แต่ถั่ว หวานหวาน ป่นมะนาวข้าวคั่วไม่ใช่พริกป่น ก็จะเอาแบบ พริกสดนั่นแหละพริกสดหอมกระเทียมไปคั่ว คั่วให้หอมแล้วก็มาโขลก ขนมปัง แซ่บๆมีมะเขือไอ้ซุปเห็ดจ้ะ ซุปเห็ด เห็ดฟางเขาเอาไปต้ม ต้มแล้วก็ไปหั่นให้เป็นชิ้นเล็กๆแล้วก็ไปปรุงเครื่องพริกป่นมะนาวข้าวคั่วไม่ใช่พริกป่น ก็จะเอาแบบ พริกสดนั่นแหละพริกสดหอมกระเทียมไปคั่ว คั่วให้หอมแล้วก็มาโขลกรวมกันแล้วก็ใส่ข้าวคั่ว สนามปลาแดกนัวๆใส่ผงนัว น่ากินไหมจะแซ่บเนาะ ซุปเห็ดมานี่ซุปเห็ด มานี่บะหมี่มาละขี้นกไม่มีวันนี้ ซุปเห็ดฟาง ฝนตั้งท่าจะตกแต่ไม่ตกละ ถั่วหวานมากๆเลยอ่ะ มันสดอ่ะ ข้าวเหนียว มาค่ะทุกคน ซุปเห็ดมื้อนี้ได้ซุปเห็ดจ้าเอิญกินข้าวเอิญกินข้าวชวนกินข้าวจ้าชวนกินข้าว มื้อนี้ได้ ซุปเห็ด ขนมปัง แซ่บๆมีมะเขือ แซ่บ ไอ้ซุปเห็ดอ่ะ ซุปเห็ด เห็ดฟางเขาเอาไปต้ม ต้มแล้วก็ไปหั่นหั่นให้เป็นชิ้นเล็กๆแล้วก็ไปปรุงเครื่องพริก แซ่บ มาค่ะทุกคน ซุปเห็ดมื้อนี้ได้ซุปเห็ดจ้าเอิญกินข้าวเอิญกินข้าวชวนกินข้าวจ้าชวนกินข้าว มื้อนี้ได้ถั่วหวานมากๆเลยอ่ะ มันสดอ่ะ ข้าวเหนียว แซ่บมากเลยไอ้ซุปเห็ดอ่ะ ซุปเห็ด เห็ดฟางเขาเอาไปต้ม ต้มแล้วก็ไปหั่นหั่นให้เป็นชิ้นเล็กๆแล้วก็ไปปรุงเครื่องพริก ซุปเห็ดฟาง มาค่ะทุกคน ซุปเห็ดมื้อนี้ได้ซุปเห็ดจ้าเอิญกินข้าวเอิญกินข้าวชวนกินข้าวจ้าชวนกินข้าว มื้อนี้ได้ซุปเห็ดอ่ะ ซุปเห็ด เห็ดฟางเขาเอาไปต้ม ต้มแล้วก็ไปหั่นหั่นให้เป็นชิ้นเล็กๆแล้วก็ไปปรุงเครื่องพริก มะเขือคือเกา มะเขืออ่อนคือเกา โอเคค่ะขอบคุณนะคะบ๊ายบายค่ะขอบคุณที่รับชมนะคะ แซ่บ รวมกันแล้วก็ใส่ข้าวคั่ว สนามปลาแดกนัวๆใส่ผงนัว น่ากินไหมจะแซ่บเนาะ ซุปเห็ดมานี่ซุปเห็ด ซุปเห็ดฟาง มะเขือคือเก่า มะเขืออ่อนคือเก่า มานี่ มานี่บะมี่มาละ มาละขี้นกไม่มีวันนี้ ซุปเห็ด ถั่วหวานมากๆเลยอ่ะ มันสดอ่ะ ข้าวเหนียว